แทรกเตอร์ทะเลทอง TR ห้าสิบห้า เครื่อง ห้าสิบห้า แรงม้า เกียร์ธรรมดา แตะเบาๆ ไถนิ่มๆ ตัวลอยดีคล่องดี ไถด้วยหนึ่งไฮนะครับ ดูนะครับความพลิ้วของมัน ตอนนี้กำลังไถ เอา มันทิ้งนะครับ เอามันออก แป๊บเดียวนะครับ ไปจนถึงสุดแปลงนาแล้ว บนเนื้อที่ประมาณสามไร่นะครับ ลูกค้าว่า ฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงลอยๆ สบายๆ ไม่กินน้ำมัน แปลงนี้ตอเยอะนะครับ ทั้งหมดสี่ตอ ไถ รอบ แรกเจอตอ ต้องระวัง นี่ก็ตอหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหมครับ ลงลึกดีนะครับนี่ ดูความหล่มมันนะครับ เหยียบไปแล้วนุ่มเลยครับ เกียร์ธรรมดา แต่ก็การเอี้ยวตัวโยก เข้าเหลี่ยมเข้ามุมก็คล่องเหมือนกับทอร์กนะครับไม่แพ้กัน ตอนนี้ไถขึ้นเนินแล้วนะฮะ ไถสองไฮก็ได้นะครับ กีนั้นผมลองสองไฮแล้ว แต่อายุ ผมบอกไงฮะว่าลูกค้าเนี่ยเขาซื้อมานี่ส่วนใหญ่จะเป็น คนที่ เกือบหกสิบแล้วทั้งนั้นเนี่ยที่เขาซื้อเนี่ยเขาขับสบายๆเพราะลูกหลานเขาไปทำงานตามโรงงาน ตามแถวบ้านผม ชลบุรีเยอะ เดี๋ยววันหลังผมจะเอาคลิปดันดินแปดสิบทอร์กให้ดูนะฮะ ไม่ใช่รถเจ็ดคิวนะฮะ ไม่ใช่รถสิบล้อนะฮะสิบสองล้อให้ดู สามกองรวดเลย นั่นแหละคือวัยรุ่นนะจะเอาคลิปแนววัยรุ่นวัยรุ่นให้ดู มันดูในคลิปกับดู ดูในคลิปกับดูของจริงมันต่างกันนะครับ อ่านี่มีต่ออีกละต้องระวังนะฮะ นะฮะ เสียงเครื่องลอยๆสบายๆนะฮะอยากกดแรงเร่งแรงก็ได้นี่ฮะ เห็นไหมฮะเร่งแรงเร่งแรงก็พุ่งแรงรถมันไม่ได้โหลดนะฮะมันไม่มีควันเลยนะ นี่ไถขึ้นเนินด้วยนะ เห็นไหมฮะ ดูเลยฮะดินสาดออกพุ่ง นี่ขึ้นเนินนะฮะ รถน่ะมันแรงนะฮะแล้วแต่คนจะเหยียบจะเร่งนะฮะ บางคนบางคนเนี่ยดันดินดูเหมือนรถจะไม่มีแรงนะฮะ ก็เขาก็ดูสิครับคลิปที่ผมซื้อไปอะรถใหม่แกะกล่อง ผมไปสอนแล้วก็ถ่ายคลิป ถ้าให้ผมดันน่ะ มันก็แล้วแต่คนนะฮะ มันแล้วแต่ความชำนาญของประสบการณ์ของคนนะครับที่ผมไป ส่งลูกค้าไปเนี่ยแล้วก็ผมก็ถ่าย แต่ถ้าเกิดมาถ่ายรถที่เขาเก่งแล้วเขาซื้อเป็นปีแล้วนั่นแหละไม่ว่ากัน เข้าใจไหมฮะ ดูดูการไถนะครับเห็นนะฮะ ลงเนินขึ้นเนิน ความแรงเสมอต้นเสมอปลาย ดูฟังเสียงเครื่องครับก็แล้วก็ดูควันไม่มีควันเลยนะฮะหนึ่งไฮนะครับเนี่ย ดูฮะไถพิ้วเลยไหมฮะฮะรถมันแรงนะฮะ ด้วยผานจานยี่สิบสี่นิ้วหกจานนะฮะ เดี๋ยววันหลังจะเอาคลิปดันดินให้ดูเอาแบบสะใจให้ดูนะ แป๊บเดียวเห็นไหมฮะถึง ถึงสุดจะสุดไร่ละ เดี๋ยวอีกรอบนึงก็พอ นี่ดูนะครับนี่ ที่ถ่ายแล้วดูเหมือนรถช้าๆเนี่ยรถไม่รถไม่มีแรงนะฮะ นี่มันเป็นกล้อง กล้องมือถือนะฮะ แต่ที่เมื่อวานก่อนที่ผมลงคลิปไปมันจะเป็นกล้องถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอของ Canon นะฮะอันนั้นโอเคตามความจริง วันนี้ลืมเอากล้องไอเอากล้อง Canon มา <coughs> ที่ถ่ายแล้วแล้วผ่านมานะฮะเป็นแต่กล้องมือถือ เดี๋ยวจะให้ดูความแรงไปเรื่อยๆเพราะว่า มีหลายคันหลายหมู่บ้านหลายที่ส่งไปนะฮะ แล้วแต่ความอยากถ่ายของผมหรือเปล่า ซื้อใช้เถอะครับซื้อ ซื้อใช้เถอะใช้ดีประหยัดน้ำมัน รถคันนี้ก็อยู่ที่เกือบสี่ปีแล้วนะฮะอีกไม่กี่เดือนก็สี่ปีแล้ว ก็ไม่ได้ซ่อมอะไรเลย แล้วก็ วันนี้จะมาถ่ายที่ ลูกค้าที่เขาขับนานๆน่ะ เร่งเร่งพอดีพอดีพันสี่ร้อยรอบคือเร่งที่หนึ่งไฮเร็วแล้วนะ จะแตะเร็วกว่านี้ก็ได้ต้องเอาวัยรุ่น อันนี้ต่อนะครับระวัง นะฮะ ยี่ห้อทะเลทองแท้เลยนะครับ ผานนี่จะเอาขึ้นเร็วลงเร็วก็ได้มีมีโบดอกไม้ตัวขันปรับแรงดันนะฮะ pressure ปรับแรงดันให้ผานขึ้นเร็วลงเร็วแต่ถ้ารถใหญ่ผานใหญ่นะครับ เขาจะไม่นิยมเอา ขึ้นเร็วลงเร็วเพราะกระแทกลูกสูบไฮดรอลิกข้างในนะฮะ มันจะทำให้ซีลกับปลอกเนี่ยชำรุดได้ง่าย นี่แล้วถอยไปเก็บงานเห็นไหมครับดูความคล่องตัวของเขา เห็นไหมฮะนิ่มไม่กระตุกกระโดกกระดาก เบรกครับโอเคเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะดูควันนะฮะไม่มีควันเลยนะฮะนี่คือไถหนึ่งไฮแต่เบาๆลอยๆนะครับนี่คือขึ้นเนินนะครับดูดีๆนะฮะขึ้นเนินนะนี่ เห็นไหมฮะ ดูในวิดีโอมันไม่เหมือนกันนะฮะผมไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงหรอกคือ ต้องมาดูด้วยของจริงหรือว่าไปศึกษาข้อมูลที่ข้อเท็จจริงเป็นยังไง มาบ่นจะมาดูจะมาสาธยายอยู่ใน ระบายอยู่ในคำพูดตัวหนังสือเนี่ย ก็ มันไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะ มี ยิงนกอีก ผมก็เป็นผู้จัดจำหน่ายคนหนึ่ง ผลิตเองไม่ได้หรอกครับรถนะ อันไหนมันดีก็ใช้ใช้กัน